ได้ข่าวว่ามึงมีพี่สาวนี่ เรียกพี่สาวมึงมาเคลียร์สิ ปล่อยตัวงั้นเหรอ น้องชายคุณเขาติดเงินผมสองล้าน <laughs> ดี
ฉันไปได้แล้วใช่ไหม
ผมทำตามที่เสียบอกแล้วนะครับ
เติร์ด มึงนี่มันเร็วได้ใจจริงๆเลยว่ะ แม้แต่พี่สาวแท้ๆของมึง มึงยังหักหลังได้ลงคอ วันนี้ ไม่ว่ายังไง มึงก็ต้องคืนเงินให้กู ถ้ามึงไม่คืน มึงอย่าคิดจะได้ออกจากห้องนี้
เสียครับ ให้เวลาผมอีกหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะหาเงินมาคืนให้เสียแน่นอนครับ
กูให้โอกาสมึงกี่รอบแล้ว
แต่ตอนนี้ ผมไม่มีเงินเลยสักบาทเลยนะครับ
ได้ข่าวว่ามึงมีพี่สาวนี่ เรียกพี่สาวมึงมาเคลียร์สิ
โทรหาเขาก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เขาไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น
ขอแค่มึงเรียกพี่สาวมึงมา เดี๋ยวกูยกหนี้ให้ โทรสิ
ครับ ฮัลโหลพี่บีม พี่อยู่ไหน
อยู่บ้าน มีอะไร
มาช่วยผมหน่อยครับพี่บีม
ฮัลโหล คุณเป็นพี่สาวเขาใช่ไหม น้องชายคุณเขาติดเงินผม ถ้าคุณไม่อยากให้น้องชายคุณเป็นอะไร เดี๋ยวผมส่ง location ให้ คุณรีบมา มาคนเดียวนะอย่าตุกติกล่ะ
ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ แต่อย่าทำอะไรน้องชายฉันนะ
ผมจะรอ เล็ก ไปเอาเหล้ามาสิ เทเหล้า เอายานี้ ใส่เข้าไป ใส่สิ
พี่บีม
มีอะไรมาเคลียร์กับฉัน ปล่อยน้องชายฉันไปซะ
ปล่อยตัวงั้นเหรอ น้องชายคุณเขาติดเงินผมสองล้าน จะให้ผมปล่อยตัวง่ายๆแบบนี้นี่นะ ดื่มแก้วนี้ให้หมดก่อนสิ
ได้ ฉันจะดื่ม
ดี
ฉันไปได้แล้วใช่ไหม
เล็ก ช่วยเขายกไปที่โซฟาหน่อยดิ
ผมทำตามที่เสียบอกแล้วนะครับ งั้น เงินที่ผมติดเสีย ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ดี แกไปได้ละ
อย่าทำอะไรพี่สาวผมนะ พี่บีม นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลค่ะคุณโชค
ฮัลโหลบีม คุณมีน้องที่ชื่อเติร์ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณทำตามแผนที่ผมบอก
ได้ค่ะ
เติร์ด มึงนี่มันเร็วได้ใจจริงๆเลยว่ะ แม้แต่พี่สาวแท้ๆของมึง มึงยังหักหลังได้ลงคอ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นก็ครั้งนี้แหละ
พี่บีม ผมขอโทษ
ไม่ต้องมากอดพี่
พี่ให้อภัยผมนะ ผมนี่มันเลวจริงๆ
หยุด เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง เพราะพ่อแม่จากเราไปตั้งแต่เด็ก แกบอกพี่มาสิ พี่ดูแลแกไม่ดีตรงไหนหรอ แกถึงได้มาทำกับพี่แบบนี้
พี่บีม พี่ให้อภัยผมเถอะนะ ผมผิดไปแล้ว
พี่ก็อยากจะโกรธแกนะ แต่พี่โกรธแกไม่ลงจริงๆ เพราะพี่รู้ว่า เนื้อแท้ของแกไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร พี่จะคิดซะว่าที่แกทำลงไป เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของแก แต่อย่าให้มีครั้งหน้านะ เพราะพี่จะไม่มีวันให้อภัย แล้วแกอย่ามาเรียกฉันว่าพี่อีก
บีม คุณเป็นพี่สาวที่ดีนะ ผมขอชื่นชม แต่น้องคุณอ่ะ เขาเป็นคนไปสร้างกรรม เขาก็ต้องไปรับผลกรรมเอง เงินที่เขาติดผม เดี๋ยวผมจะให้เขา ผ่อนจ่ายให้ผม คุณไม่ต้องไปช่วยเขานะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับเสี่ยโชค เรื่องของเสี่ยโชค เดี๋ยวผมจะผ่อนจ่ายครับ